สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ปกป้อง Jaidee ก็พามาเดินที่สวนสาธารณะที่เวสเตอร์วิกนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้าน Papa นะคะ ซึ่งก็มาดูดอกกุหลาบพันปีค่ะ มาดูดอกกุหลาบพันปีนะคะ ช่วงนี้ก็จะออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็พอดีมาเดินที่สวนสาธารณะนะคะ วันนี้ก็เจอดอกกุหลาบพันปีอีกแล้วค่ะนะคะ ดอกสวยมากเลยค่ะ ทั้งสีชมพู สีบานเย็นนะคะ สีชมพูเข้มนะคะ สีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นค่ะ สีบานเย็นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เสียดายมาไม่ทันดอกสีขาว ดอกสีขาวโรยราไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีดอกสีบานเย็นกับสีชมพูนะคะ ชมพูออกม่วงๆนะคะ ม่วงอ่อนนะคะ หรืออันนี้ก็จะเรียกสีแดงก็ได้นะคะ ออกสีแดงสีบานเย็นนะคะ มาเดินออกกำลังกายค่ะ ช่วงนี้ก็จะอ้วนๆหน่อยนะ <laughs> เนี่ยค่ะ สีขาวมันโรยราแล้วนะคะ มาไม่ทัน ก็จะเห็นดอกสีม่วงนะคะ สีม่วงสีชมพูนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ สีขาวเขาจะออกไวกว่าเพื่อนเขาก็จะโรยไปแล้วนะคะ เห็นดอกไม้ไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ชอบมากเลยค่ะ เดินออกกำลังกายนะคะ เห็นดอกไม้ก็จะหยุดถ่ายนะคะ หยุดถ่ายภาพนะคะ หยุดถ่ายวิดีโอ เป็นความชอบนะคะ ความชอบของแต่ละบุคคล ก็เดินกันไปดูดอกไม้นานาชนิดนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะคะ แต่หอมค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้หอมค่ะ หอม แต่ไม่รู้ว่าเขาชื่อดอกอะไรนะคะ นี่สัญลักษณ์ของสวีเดนนะคะ เหลืองฟ้านะคะ เหลืองน้ำเงินนะคะ <laughs> สีเหลืองน้ำเงิน เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ขาวโพลนไปหมดเลยนะ ขาวโพลนไปหมดเลย สวยงามนะคะ ถ้าใครชอบดอกไม้ก็จะเดินเพลินเลยนะคะ ชอบดอกไม้ก็จะเดินเพลินเลยนะคะ เดินไปแล้วก็เห็นไหมคะ สีขาวเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะคะ ดอกสีขาวเต็มไปหมดเลยช่วงนี้ ดอกไม้จะเยอะนะคะ หน้าร้อน เขาก็จะมีม้าไว้ให้นั่งนะคะ ก็คือเก้าอี้นั่งนะคะ เก้าอี้นั่งเล่นนะคะ นี่เป็นสวนหย่อมพักผ่อนนะคะ สวนพักผ่อน เป็นสวนสาธารณะนะคะ ก็จะมีอยู่ทุกเมืองนะคะ สวนสาธารณะ ตรงนี้ก็จะมีเสียงนกร้องนะคะ พอดีมีเสียงอื่นด้วยก็เลยต้องปิดเสียงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำพุนะคะ น้ำพุ สวยงามนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ ร่มรื่นค่ะ เนี่ยค่ะ ว้าย นก เจอนกแล้ว เห็นไหม นกออกหากินนะคะ ดอกสีขาว เห็นดอกไม้ก็จะถ่ายดอกไม้ก่อนเลย <laughs> พ่อบอกนางดอกไม้นะคะ <laughs> ฉายาพ่อเรียกว่านางดอกไม้ <laughs> แต่บ้านเราก็คงจะมีตัวออ่างนำหน้านะคะ <laughs> ออ่างสระอีนำหน้านะคะ <laughs> เรียกตามภาษาพ่อลูกนะคะ <laughs> นี่ดอกหอมค่ะ ดอกหอม ดอกหอมสีม่วง สวยมากเลยนะคะ โอ้โห เห็นไหมเป็นดาว อันนี้ดอกกุหลาบพันปีอีกแล้วนะคะ เยอะมากค่ะ เดินไปไหนก็จะเจอดอกกุหลาบพันปีนะคะ ช่วงนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจให้กับ Papa ปกป้อง Jaidee ด้วยนะคะ love love นะคะ love love ทุกท่านเลยค่ะ ชมดอกกุหลาบพันปีไปนะคะ ทั้งดอกตูมดอกบานนะคะ มาเดินออกกำลังกายก็ได้หลายอย่างนะคะ ประโยชน์ ขอบคุณมากค่ะ